บักเขือเผา เหี่ยวคือยังบักเขือเผา ของแท้เลย สวัสดีครับพี่น้อง กับบรรยากาศเฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามมื้อเช้าครับผม กับแพรวา พาซิมพาแซ่บ พี่เน่ พี่เน่
บักเขือเผาพี่น้อง
บักเขือเผามื้อนี้ แพรวาหุงข้าวเจ้าหรือนึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเจ้า
โอ้ย ตำแจ่วเนาะเธอ
จ้า
หวานๆ ครับผม อันนี้ได้แล้วบ่เธอ
ยัง ยังหม่องหัวมัน
ติ หัวมันจังใด อันนี้บักเขือบ่แม่นบ่ ฮะ
แม่น
เออ บักเขือยาวครับผม
โอ้ย เบิ่งลูกเจ้าดู ข้าวดีๆ นี้บ่กิน มากินข้าวแห้ง
ฮะ แล้วแต่เพิ่นอยากกินหยังก็ซ่างเพิ่น เป็นหยัง
กินข้าวแห้งไหม
กินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
แพรวาเฮ็ดครัวใหม่ครับผม ครัวหน่อยๆ บ่ทันเป็นระเบียบปานใด แต่ว่าก็ไปเฮ็ดกับข้าวข้างนอก
ย้ายลงมาเบิดเลย
ฮะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ย้ายครัวลงมาเบิดเลย
บ่ ย้ายจะเครื่องปรุงเวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกับจาน
ย้ายลงมาแล้วพี่น้อง
มึง
ต่อออกไปอีกกะที่ย้ายออกไปอีก
แปนผัก
หมาขวด
หมาขวดแผงหนึ่ง
คือยี่บ่ขึ้นดอก
เออ ก็เลย โอ้ย ก็เลยเอา
ผู้ใดเอาหอมไป
ข่อยเอาหอมไปแต้ม ก็เหลือหนานหนึ่ง กะ
แต่ว่าเบิ่ง เบิ่ง
ที่ตน ที่ตน
สิขึ้นบ่ คันยี่ตีกับยี่ตูนนี่พี่น้อง
หมาน้อยมันก็ธรรมดานั่นล่ะ
เฮาก็ เฮาบ่ มันเป็นความบ่รอบคอบของเฮาเอง
แม่นสิล้อมผากับเขา
แม่น
เพราะว่าล้อมอย่าไกล หมาน้อย
เพิ่นบ่ฮู้เรื่องหยัง เฮาสิไปตีเพิ่นก็ มันก็สิบาปเนาะพี่น้อง ค่ะ
ก็ได้แค่บอก
ก็บอกว่าอย่ามาเฮ็ดของแม่เด้อ แม่อันที่อันปลูกไว้ถ้าถ่าย
ก็คือจั่งเด็กน้อยนั่นล่ะ
กิน กิน
ฮะ ก็คือจั่งเด็กน้อยล่ะ บ่ฮู้เรื่อง
อย่าเฮ็ดของแม่เด้อ ก็บอกเพิ่น
มากลนมาขุดหลุมหมด ก็เลย
เบิ่งมันใหญ่นึง
ก็เลย แปลงนั้นตะหน่อยก็เลยถมหลุมไปเลย เอาไปทุบหม้อข่อยอีกแล้ว ทีนี้ นี่ แตกหมดแล้ว แตกหมดแล้ว อุ้ย ฝา เวลากิน กินจุ่มหม้อใหญ่ ทุจ้าก่อน เข้าติดปาก ทุจ้า ทุจ้าดีๆ ทุจ้าดีๆ พี่เน่ พี่เน่ ทุจ้าดีๆ เอ้ย ทุจ้าแล้วพี่น้อง มามักเปิดหม้อเนี่ย เปิดหม้อเฮ็ดหยัง เปิดหม้อเฮ็ดหยัง ทุจ้าสวยๆ ก่อน <laughs> ฝาหม้อข่อยแตกหมดพี่น้อง พวกน่ะ แตกหมดเลยอยู่นี่ จักเฮ็ดจั่งใด เอาไปไว้ข้างบนบ่ ลงไปอยู่ในหม้อ ลงไปอยู่ในหม้อ มักมาเล่นหม้อครับผม ใส่น้ำก็เย็นเด้นี่พี่น้อง ใส่น้ำก็เย็น อันนี้ย่างไส้กรอกแพรว่า เครื่องย่างล้างงุ้มไว้ ทูจ้า มาทางพี่ มาทางพี่ เดี๋ยวแม่เฮ็ดกับข้าวก่อน เดี๋ยวยังไปเบิ่งแพรว่าเฮ็ดกับข้าวครับผม อันนี้ก็เป็นพวกถ่าน พวกถังสี ถังสีมันยังมีสีเหลืออยู่ แต่หน่อยก็เก็บไว้เพื่อได้ใช้ประโยชน์เนาะ แผ่น เขาเอิ้นว่าแผ่นหยังวะ แผ่นยิปซัม โอ้ บ่แม่นแผ่นยิปซัม แผ่นกระเบื้อง อันนี้กระเบื้อง บ่แม่นยิปซัมเด้อพี่น้อง แต่หน่อยก็เก็บไว้ อันนี้แผ่นยิปซัม แผ่นฝ้า เก็บไว้เพื่อได้ใช้ประโยชน์ ตอนนี้เฮายังบ่ทันเห็นประโยชน์ดอก เฮาก็พิงไว้ก่อน ก็มีสอบถ่านสอบหยัง ก็อาจสิฮกแหน่ช่วงนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งแพรว่าได้หยังกินครับผม กับบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ เห็นบ่ หมอก หมอกกำลังลง อู้ ท้องฟ้างามคัก ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มื้ออื่นตาหน่อยก็สิเริ่มทยอยส่งของให้พี่ให้น้องแล้ว นี่ นี่ มองพุ่นล้อมไว้อยู่ ไปบ่ได้ดอก อย่างแท้ก็อยู่แค่นี้ครับผม แค่นี้ ไฮ่นาก็บ่มีน้ำดอกพี่น้อง โอ้ย มืดทางนี้ ปิ้งปลาทูเค็มอีก ทอดบ่ อ่ะ เบิ่งการเฮ็ดกับข้าวยาวๆ เลยพี่น้อง ถ่ายเฮ็ดกับข้าวยาวๆ เลย ทอดปลาทูเค็ม กระทะคือเอาใบใหญ่แท้
น้อยบ่ทันได้ล้าง
ใส่บักพริกนำ ลูกสาวเจ้ามักไปรื้อหม้อ ทอดปลาทูเค็ม โอ้โห ทอดปลาทูเค็ม แค่ว่าบ่ใส่พริกบ่ ข้อยมักใส่จ้ำพริก จ้ำพริก พริกแห้งไหม บ่ต้องเด็ดก้างนะเธอ ทอดปลาทูเค็มเละๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง จ้ำแซ่บ ให้มันติดน้ำมันเด้อ น้ำมันอย่าใส่หลาย เพราะว่าเฮาสิจ้ำเอาน้ำมันนำ อ่ะ ได้อีกเมนูหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแพรว่าสิเอาพริกลงใส่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ เล่นบักพริกบ่ นี่ ใส่บักพริกลงไปนำ หอม ว้าว นี่แนวจ้ำ แนวจ้ำ แนวกาด แนวจ้ำ แนวกาด เป็นไงพี่น้อง กับข้าวยุคโควิด ได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว กับข้าวเหนียว กัดบักพริกใส่ ว้าว หดต้นทุเรียนข่อยแล้วบ่เฒ่า ฮะ
บ่ เมื่อคืนมีฝนตกอยู่
แต่ว่าข่อยสิหดอีกอยู่ ถึงตกข่อยก็หด แพรว่าสิอ่อมเครื่องในครับผม เครื่องในพวกปอด พวกหัวใจ ม้าม ม้าม นี่ ใส่ผัก ต้นหอม ใบชะพลู ค้างน้ำไว้ ใส่น้ำบ่ต้องหลายครับผม อ่อม อ่อม ตำพริกไว้แล้ว ได้กับข้าวสองอย่างช่วงเช้า ใส่เพี้ย ใส่เลือดนิดนึงครับผม นะ อ่อมนัวๆ แซ่บๆ ครับ ตั้งเตาถ่าน เฮ็ดกับข้าวตอนเช้าๆ พี่น้อง ถ้าน้ำเดือดแป๊บนึงครับ เอา ใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดพี่น้อง
เขาไปฮับเอาเด้อ เออ
อ่ะ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง
ใส่แมสให้น้องนำเด้อลูก
ใส่เพี้ย
เออ แม่นั่นล่ะนะ อ่อมขี้เพี้ยพี่น้อง
อ่อมขี้เพี้ยพี่น้อง ขมอำลำ
เว้าก็เว้านำกันที่นี่ บ่ต้องใส่หรอกเนาะ เลือดเนาะ
บ่ต้องใส่ดอก ใส่แต่เพีย
สุกก่อน
เอา ปิดฝาไว้จักคราว
ยังบ่ปรุงเครื่อง
นี่มันสุกก่อน จะมาปรุงเครื่องพี่น้อง แป๊บนึงครับ มา ใส่ผักครับผม โอ้ หอมขี้เพี้ย หอมผักใบชะพลู เขาเอิ้นผักขาดบ่
ผักอันอีเลิศ
อ๋อ ผักอีเลิศ
ข่อยลืมบอกเจ้าผักขาดมัน
ผักขาดมันเดาลิ้น เอาปรุงรสครับผม
ใส่น้ำปลาร้านัว
ๆ ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ กะเอาพี่น้อง ตามปรุงรสตามใจชอบเจ้าของนั่นแหละ น้ำปลาร้าผงนัวแค่นั้นแหละ
ผงนัว น้ำปลาจ้ะพี่น้อง
ผู้ใดมักเค็มมักหวานก็ปรุงรสตามใจชอบครับผม
พอจ้า
พอแล้วครับผม โอเค เรียบร้อย กับเมนูอ่อมเครื่องใน
อ่อม
อ่อมม้าม อ่อมม้าม
ใส่ผักอีเลิศพี่น้อง
ใส่ผักอีเลิศ หอมๆ สุดยอดครับผม
ปรุงลง
ปรุงลง